สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่องน้องดาวเนาะค่ะ อ่า ตอนนี้น้องดาวกะอยู่บ้านแล้วจ้าอังเป้า อังเป้าสวัสดีครับ <laughs> น้องดาวก็อยู่บ้านแล้วค่ะห้อมตามมาหอดหมู่บ้านห้อมตามมาหอดหมู่บ้านตอนประมาณสี่โมงแรกอะค่ะ ออกมาตั้งแต่เช้ามาหอดบ้านแล้วจ้ะแต่จังใดกะก่อนอื่นก็ต้องขอโทษแม่แม่ FC ขอโทษพี่พี่ FC ทุกคนนะคะ ที่ช่วงหนึ่งหนูอ่าห่างหายจากการลงคลิปไป แต่ตอนนี้กลับมาอยู่บ้านถาวรแล้วค่ะ ก็จะมาซอยแม่ขายน้ำ <laughs> ก็จะซอยแกปะไปหาป้ารุนกันบายคนอ้วน คนอ้วน ห่างหายจากการลงคลิปไปช่วงหนึ่งค่ะจะได้หนูก็ขอโทษนะคะ แต่หลังจากนี้หนูก็จะพยายามลงคลิปให้ ลงคลิปให้บ่อยขึ้น <laughs> พยายามครับอ่างเปาว่าพยายาม
พยายาม พี่ดาวต้องทำคลิปทำน้ำ
ทำน้ำ
ใช่
ใครจะสอนพี่ดาวล่ะ
ฟารุน
ป้ารุนจะสอนพี่ดาว
ปิ้งขนมปังง่ายสุดแล้ว
เออพี่ดาวอยากกินปิ้งขนมปังอยู่ เจอครับต้นไม้ป้ารุ่นคืออันอ่างเปาได้หดน้ำบ่นี่นะ
ไม่
อันคือแห้งแท้
ลดแต่บ้านพี่เพื่อน
อยู่บ้านป้ารุนแล้วค่ะ ข้างเล้าคาเฟ่ค่ะ ได้รับป้ารุนอยู่ใส่ล่ะ <laughs>
เอา
ป้ารุนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่อยู่กับ
เอาเอาเฮ็ดขาวแตหนาเจะของหนาแม่คือแหล่
เอาว่าหนูอยู่หน้ากล้อง อันนี้อยู่กับป้าเอฟด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะลูกค้าประจำด้วยจ้านี่
นะ
ลูกค้าประจำลูกค้าคนแรกก่อนหมู่พร้อม
ก่อนมูเอา
กินแล้ววันนี้พร้อม
หน้าเอาหน้าหนูคือขาวอยู่ผู้เดียวหรือจั่งใดว่าสิมาเฮ็ดปิ้งขนมปังลองกินเจ้าของเบิ่งจ้ะ <laughs> เอาลมแรงคักนะ
เมียนอันมันก็ไป
แต่ว่าลมแห้งไป
ป้ารุ่นกับ
อัน
เขา
ป้าเอฟเพิ่นเว้าเรื่องหยังกันบุนี่
มาจะแรกเหมือนจะแรกมาถึงบ่
มีฮอดบักหุ่งจ้ะ อันจักสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิจำได้บัดนี้ <laughs> เออ
พี่จำมุกคนเงียนโลด
หนูเคสก็บ่อยู่บ้านจ้ะ กลับมา กลับมาฮอดมื้อวานนี้หนูเคสก็บ่ทันก็บ่อยู่บ้าน น้องไปเที่ยว พู้นล่ะมื้ออื่นจั่งสิพ้อกันกับน้องจ้ะ
อะไรเบิ่งไหม
มื้ออื่นจั่งสิพ้อกันกับน้อง หนูก็ว่าจะลองมาเฮ็ดอิหยังเกาะอีแม่ อันอิหยังเกาะ ขนมปังน่ะแหม
ขนมปังปิ้ง
ขนมปังปิ้งว่าจะลองเฮ็ดกินเองเบิ่งมันสิแซ่บบ่
เอาไหมไหม
ฮะ
เอาไหมไหม
เอาไหม้ไหม้เอาแบบไหม้ไหม้
ไม่ไม่ต้องกระเจียวลำพีปี
<laughs> ไปข้างเรา แม่ตัวหนังสือมันสิกลับหัวบ่นี่
บอลูก
ข้างเราคาเฟ่
เวลา เวลาอันนี้มาเพิ่นจะเพิ่นจะ
อืม
ปกติลูก
หนูคือย่างดู๋แท้
เอากระจังหนูละ หนูยังหนู
ให้อั่งเปาช่วยสอน
มื้อนี้วันนี้น้องดาวทำกินเองก็เลยไม่ใส่ถุงมือค่ะ
ทำกินเองเฮ็ดกินเองเดี๋ยวขอ
ทำเองกินเอง
เป็นแนวใด ทำเองกินเองอั่งเปาบอก อ่าทำไงต่อทีนี้นะ
ให้ให้พี่ดาวทาเนย
ไหน ทาเยอะไหม
ค่ะให้มันครบด้านหนึ่ง
ทาเยอะมันก็เค็ม
ทาเยอะก็เค็ม
มันมีแต่น้ำตาลไม่ใช่เหรอ
หนูหนูเฮ็ดต่างๆขึ้นก็หัน
หืม
อันเนี้ยหนูหนู
นี่บ่
เออ
ทำเองกินเอง ลองดูซิมันจะเป็นยังไง
รสชาติจะเหมือนที่ปารุณทำไหม
รสชาติจะเหมือนที่ว่ารุนทำไหม แล้วทำยังไงต่อทีนี้นะ
เอาไปหุ้มใส่ไฟเลย
งมเลย
ปารุพี่ดาวเอากี่อันนะ
มันต้องทำอย่างนี้
นะ
เฮ็ดกินเองเฮ็ดสองแผ่นกับพ่อเด้อบ่รุ่นกินบ่เบิด
มือจับ
แล้วก็สลับด้านค่ะ
ไม่ต้องทา เอาเอาเห็ดต่างๆ
เอาเอาไหม
โอ้ยจับก็ไปจับสูงแล้วมึง
เอา <laughs> โอเค แล้วก็คว่ำลงเลย
หนูจะทำกี่ชิ้น
พี่ดาว
ทำสองชิ้นพออ่างเปากินด้วยไหม
เปากินไปชิ้นหนึ่งแล้วเมื่อกี้นี่จะ
อิ่มไหม
อิ่มหรือยัง
เอาอีกมั้ยเอาอีกบ่
ฮะ ไม่เอา
ไม่เอาแล้ว
อ่ะกินไปแล้วชิ้นหนึ่ง
แล้วฟังนี่ใส่อหย่างแบบนี้เนี่ย
ชั่วโมงกินยัง
ไม่ต้อง
ไม่ต้องพริกเบิงมามันว่า
ไม่ต้อง
มันละลายเอง
เนยเราละลายหรือยังยังไม่พอลูก เอาใหม่
อืม
เอาลงใหม่ รอสักครู่อืมมันก็จะไม่ไหม้เร็วเท่าไหร่หรอก มันไม่ไหม้เร็วเท่าไหร่
เนี่ยเนี่ยมาคงเห็นเนี่ย
ไม่เลยช้า
เอาอ่อนไปให้คนงานลูกเกี่ยวเขาวแล้วหนูสิย่ำให้แม่บ่
เนี่ยเนี่ยมาละ อันนี้ของใครเนี่ย
เอาแม่ย่ำเหรอ
โอ้อังเปาไอโฟมันคือไงเนี่ยวะ
นมใหญ่พร้อมได้อลูกนี่ลองมือแม่
ต้องใช้กินอันยังก็ อันนี้ลายเอาเอา
เอาพริกเบิ้งมา เออ
พอหรือยังนี่
อีกอันหนึ่ง
แต่ว่ามันหอม
ลด
หอมแล้ว
หรือเพิ่ม
อืมก็รอสักครู่ให้มันเหลืองเหลือง
ให้มันเหลืองๆ
แล้วก็พลิกด้าน
ให้ให้แม่แม่ FC ดูพอได้บ่น้อจ้ะ
ทีหนึ่ง
พอเป็นแม่ค้าได้บ่น้อ
เฮียนะ
ได้บ่ต้องได้แล้วนะที่นี่ได้บ่ได้ก็ต้องได้
ไม่ได้ก็ต้องได้ ป้าเอบอกว่าบ่ได้ก็ต้องได้จ้ะ
เพราะว่าเปิดร้านให้คัก
ซ้ำ
<laughs> ก็สิเฮ็ดของลูกค้าอันแบบไม่ไหม้ขอแบบไม่ไหม้นะคะ
ว้าว
พี่เพิ่มเรื่อยๆ ยังไม่ไหม้เอาเอาทางเก่าเหรอลูก เอาให้มันเหลืองก็หัน
เอาไงก่อน
แบะสับปะรดออกไป มี
อันนี้ดิ เริ่มใหม่แล้ว
มาหาเบิ้ง
มันเอาใส่อีกจังน้อยเอาทางเก่าเหรอลูก
ใช่ป่ะ
เฮ็ดเองกินเองจ้ะ
มันนี่สับปะรดดีเด้
นี่เด้
นี่สับปะรด
นึกว่าสวยๆอยากสิกินตำบักหุ่งอยู่ไหมแม่
เอา
พอหรือยังผ่อน
เอา
ผ่อนไฟลงที่เดี๋ยวลูก
ไม่
ว่า
เอาใหม่จ้อย
บ่ใหม่หรอกลูกซ้ำนั่นแหละมันกรอบหอม
กำลังพอดี
เออหนีบเลย
โอเค
จัดการเลย
อันนี้วะ
เออหนูก็เอา เอาแนวคีบหนูจับขึ้นมาหนีบเครื่อง
แล้วก็
หนีบเครื่อง
ครึ่งนี่
เออหนีบเครื่องแล้วทำเป็นชิ้นชิ้นพอดีคำ
โอ้ มันก็ไม่ได้ยากแต่มันก็ไม่ได้ง่าย
ถ่ายคลิปอยู่นี่ดิ
แต่ที่ยากตรงที่ต้องทำให้มัน
ใช่อยู่จ้ะ
เดี๋ยวเด้อ
อันเนี้ย
เอา
ต้องทำเรียงสวยๆด้วยค่ะ
เออ เอาเฮ็ดกินเองเนาะเออ
ต้องทำให้เป็นนิสัยด้วย
ทำให้เป็นระเบียบ
เออให้เป็นระเบียบอังเปาบอก
เออ
มันต้องตัดตรงเนี้ยกับตรงนี้
คำใหญ่แท้อังเอ้ย
ถึงจะได้กินง่ายกว่า
กินคำหนึ่งนี่อิ่มไปอยู่สามมื้อ
กะ กะกะกะว่าเจ้าของกินส่ำใดลูกค้าก็กินส่ำนั้นจ้า เอาเอาสวยๆคือเจ้าของเด้อ
เอา
เตี้ยแรกนะเตี้ยแรก
ให้จอยแห้งๆเหมือนเจ้าของ
เออ
Enjoy
เอาอย่าเฮ็ดให้กันลูก
Enjoy
โอเค
พี่ดาวจะใส่อะไร
ราดนมหรือว่าราด
อันนี้ช็อกโกแลต
เอาเอานม
ช็อกโกแลต
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ช็อกโกแลต
อันนี้คือบาชูก้า
พี่ดาวจะใส่นม
ช็อกโกแลต
โอ้อ่างเอ่ย
ทำไมมันมีสองอันล่ะ
เลี่ยงบ่สวย
ทำไมอันนี้ไม่ไม่เอาสวมไว้เอาไหมอันนึง
พี่ดาวไม่ชอบหวานมาก ไม่ต้องใส่เยอะ
มันจะอร่อยไหมล่ะคะ
พอแล้ว พอแล้ว
ชิมดู
อ่ะอ่างกินด้วยไหม
ลองชิมดูซิว่าตัวเองทำอร่อยไหม
อ่าอ่าอังชิมให้พี่ดาวหน่อย
อ่างชิมสิ
ผ่านบอ
อ่ะเด็กๆชิมชิม
เด็กหน่อยอัน กินเบิดกล่องหนึงแล้ว
มันรสชาติยังไงฮะไม่เท่าไหร่
มันแปลว่าอร่อย
มันแบบว่าอร่อยอืม
ในภาษาอิตาลี
แต่ว่าต้องใส่นมอีก
เอา ต้องใส่นมอีก
อืมนึกว่านึกว่าสิหวาน
เนยมันเข้ม
เนยมันเค็มไง
นั่นแหละ
ใช่จ้ะ
ไปนั่งกินกัน เป็นแนวไหนเนาะค่ะ
เป็นตลอดบ่เนาะ
เฮ็ดเป็นตลอดวะเนาะ
ผู้ใดอยากมาซิมฝีอันไอฝีมือปิ้งปิ้งปัง
ฝีมือน้องดาว
ปิ้งปังน้องดาว
ปังปิ้งน้องดาวเนาะ
เออจักหน่อยผู้ใด
กะแวะ
ผู้ใดสิมาซื้อบานอันน้องดาวจะเป็นคนส่งเด้อบานส่งเครื่องดื่มด้วย
ถ้าปารุนไม่อยู่
เนอะ
ถ้าปารุนไม่อยู่พี่ดาวก็ทำ
ถ้าป้ารุนไม่อยู่ก็ก็พี่ดาวเป็นคนทำ
ถ้าป้ารุนอยู่ก็ให้พี่ดาวเป็นคนทำจะได้ฝึกฝีมือด้วย
อืม หาเทศอ่างอ่างจำได้ไหมล่ะ
อร่อย
ฮะ
อ่างจำได้บ่อันส่งเป็นบ่
ยังจำได้ไหม อันนี้ยังก็เสียให้ซิมยังก่อน
อันนี้สิ
จะให้ชิมอะไร ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เออ
น้ำ
ให้ชิมน้ำทุกอย่างนี่บ่
ใครเออใครใครจะชงอะอ่างเหรอฮะ
อันยังไม่เป็นเหรอ
กันที่ล่ะ
อันต้องดูอันเนี้ยถ้าถ้าอันดูตั้งผ่านไปวันหนึ่งอันก็ลืมหมดแล้ว
ต้องเบิ่งสูตรแม่นบ่ต้องเปิดตำราแม่นบ่
มันต้องมีตำราเพิ่น
แม่น
อร่อยไหม
เอา
ครับ
สงสัยจะอร่อยแหละ
ครับ อืมมามาเลย
ตกลง บาดนี้คันคันพี่ดาวปิ้งเนาะแม่นน้องอ่างเปาจะอ้วนหรือพี่ดาวจะอ้วน
อ๋อครับ
พี่ดาวล่ะพี่ดาวล่ะอ้วนก่อน
อันก็สิชวนกินเนี่ยมัน
อืม เดี๋ยวก็กินนั่นกินนี่แหล้วจักหน่อยป้าแจ๋วอยู่ป้าแจ๋วก็สิหานั่นหานี่มาสู่กินแหล้วบ่ขาดแนวกินได้อยู่นี่
บ่ขาด
เดี๋ยวแม่อูมาแม่อูก็ซื้อของมา
จะเพิ่มสมาชิกขึ้นมาอีกเนาะค่ะแล้วก็น้องเคสคือสิบ่หนีเนาะ
แม่น น้องเคสก็สิ น้องเคสก็จะมาอยู่นี่เพราะว่าน้องเคสเพิ่นมีหมู่มีหมู่เล่น มีหมู่คุยเนาะ
เออจะมาเล่นนำกันกับเอื้อยเพิ่นแล้วก็
อืม
นี่ล่ะบ้านสีแหล่ๆคือเก่าล่ะค่ะ
แม่นค่ะ
เออ
เออ
ปลารุ่นนั่นก็เตรียมบักหุ่งเนาะจ้ะฝานบักหุ่งจะไปให้คนงาน ปีนี้ปลารุ่นเป็นเป็นอิหยังเกาะ
เป็นแม่ครัว
มันกัด
บ่บ่ได้ลงทงลงทาเลยปีนี้
เป็นสาวนางงามเด้อปีนี้
เป็น
หน้าบ่แลเด้อ
เนี่ยว่าตอน
หน้าบ่แลปีนี้ติ
หน้าบ่แล
อ้าวกินค่อยกันเนี่ย
ได้กี่นาทีแล้วคะ
เอ้าน้องดาวคือกินหวานแท้ใส่นมอีกแล้วล่ะ
โอ้
มันไม่ถึงข้างล่าง ข้างล่างมันบ่ถึงเนี่ย
หนูต้องตัดสองแผ่นเรียงเรียงกันดีๆ แล้วก็ราดนมก่อนแล้วใส่แผ่นที่สาม
ราดซ้อนข้างล่างก่อนจั่งจั่งใส่แผ่นทางเทิง
แล้วค่อยราดข้างบนค่ะ
ใช้ทีละแผ่นจั่งซี้บ่อีแม่
บ่แล้ว
หรือจั่งใด
หนูตัดเรียงสองแผ่นนี่สิพอดีเต็มถาดลุ่มแม่นบ่ล่ะ
เออ
พอดีเต็มช่องข้างลุ่ม
ใส่ราดราดราดซะก่อน
เพราะว่านี่อันมันอยู่ข้างล่างมันบ่ถูกนมนำหมู่หั้น
เออ
เออเพราะว่าหนูบ่ได้ราดก่อนไง
นะ
แล้วก็หนูก็บ่ได้เฮ็ดเรียงสวยๆ
อืมให้กินเองเนาะ จ้าจั่งใดคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ คลิปนี้ก็น้องดาวหัดเฮ็ดหยังก็ปังปิ้งเนยนม
อืม
ค่ะจั่งใดก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาลองเฮ็ดน้ำเนาะค่ะ มาลองเฮ็ดน้ำเบิ่งจั่งใดก็
รอติดตาม
รอติดตามเบิ่งแหน่เด้อค่ะจ้าจั่งใดก็ฝากติดตามน้องดาว ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้น้องดาวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะอั่งเปาบ๊ายบายครับ
อ่างเปาลูก
เออพูดนะบ๊ายบายครับ